สวัสดีครับพบกับผมพี วันทูออโต้นะครับผมและตอนนี้เราอยู่กันในรายการขายให้รู้จักให้รัก วัน ทู Auto นะครับผมและรถที่ผมนำมารีวิวในวันนี้นะครับนั่นก็คือ Mercedes-Benz GLA สองร้อย Urban ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นโฉม facelift แล้วนะครับ พอเป็นตัว facelift แล้วเนี่ยตัวข้างหน้านะครับก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปสักเล็กน้อยนะครับ เช่นในตัวส่วนของตัวกระจังหน้าตรงนี้นะครับผมที่มีรูตรงนี้เพิ่มขึ้นมา ทำให้ตัวรถเนี่ยดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับผมไฟหน้านะครับก็เป็นแบบ แอล อี ดี High Performance นะแต่ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีตัวไฟตัดหมอกมาให้ แล้วก็ถัดมานะครับในส่วนของตัวยางนะครับ และตัวแม็ก ตัวแม็กเนี่ยเป็นแม็ก อัลลอยห้าก้านนะครับผมเป็นของทาง Mercedes-Benz เลย และยางที่สวมใส่อยู่เนี่ยเป็นยาง สองสามห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ยางเนี่ยยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ใหม่พอๆกับตัวรถเลยดีกว่านะครับ โอเค ถัดกันมาต่อที่ตัวข้างรถนะครับผม ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะอยู่ในตัวเดียวกับตัวกระจกข้างเลยนะครับอืมก็จะอยู่ในตัวนี้เลยแล้วมาต่อแล้วตัวข้างรถเนี่ยก็จะตัดด้วยลายโครเมียมนะครับผมทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่ตัวขอบกระจกตรงนี้นะครับ รวมถึงตัวแหลกหลังคาที่เป็นโครเมียมตรงนี้ด้วยทำให้ตัวเวลามองจากข้างรถเนี่ยทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีลวดลายและดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับ โดดเด่นดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมาที่ตัวท้ายรถนะครับผม อันนี้เนี่ยเป็นไฟที่ผมเนี่ยชอบมากที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือไฟท้าย ไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เต็มระบบเหมือนกันนะครับ แต่ตัวไฟท้ายเนี่ยลองซูมเข้าไปใกล้ๆดูนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นประกายระยิบเลยครับนะครับ เหมือนกับเพชรเลยนะครับ ตรงนี้ ซึ่งมันสวยมากๆ เวลาค่ำคืนเนี่ยหรือตอนดึกๆนะครับ ขับไปเนี่ยโอ้โหไฟอันนี้เนี่ยแบบเด่นสง่าสวยขึ้นมาเลยนะครับและด้านท้ายเนี่ยก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ เชื่อมระหว่างไฟสองดวงเข้าด้วยกันนะครับ ในส่วนของท่อนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นท่อจริงนะครับ ออกสองฝั่งเลยนะครับ เป็นท่อจริงเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ทำให้ตัวรถเนี่ยดูซิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับผมไม่ได้ดูว่าเป็นรถบ้านขนาดนั้นนะซึ่งตัวรถเนี่ยดีไซน์ออกมาพอเป็นท่อคู่อย่างเงี้ยโหตัวรถดูดุดันมากยิ่งขึ้นดูแบบวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระบ้างในเมื่อตัวรถเนี่ยเป็นรถยนต์ห้าประตูเนาะก็จะมีได้เปรียบในเรื่องของที่เก็บสัมภาระด้านท้ายจะมีที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยเยอะกว่ารถพวกประมาณรถสี่ประตูอยู่แล้ว อันนี้ก็สามารถเก็บของได้นะเยอะพอตัวเลยนะครับผม เรียกได้ว่าใส่กระเป๋าเดินทางเนี่ยจะไปเดินทางต่างจังหวัดใช่ไหมใส่ได้สี่ใบใหญ่ๆเลยนะและข้างใต้นี้เนี่ยเขาจะไม่ได้มียางอะไหล่มาให้นะครับเพราะว่าตัวยางที่สวมใส่อยู่เนี่ยเป็นยางรันแฟตนะเวลาเกิดอุบัติเหตุโดนตะปูหรือรอยรั่วอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรนะครับในระยะทางประมาณสี่สิบกิโลเมตรนะครับเพื่อที่เราจะเข้าไปเข้าที่ ศูนย์ช่วยเหลือนะครับให้เขาทำการปะอุดยางให้นะครับไอ้แล้วลืมบอกไปลืมบอกไปอีกนิดนึงนะครับซึ่งรูตรงนี้เนี่ยก็สามารถนะครับ เชื่อมกับตัว ที่นั่งฝั่งหลังได้นะครับผมเผื่อจะหยิบของอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถเปิดหยิบจากได้จากข้างในเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่พักแขนนะนี่เปิดเข้าไปก็จะทะลุกับตัวในรถเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่นั่งฝั่งหลังกันบ้างนะครับและภายในตัวรถนะครับผมไปไปเลยครับผมตอนนี้ผมก็เข้ามานั่งอยู่ในตัว จี แอล เอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งภายในตัวรถคันนี้นะครับก็จะได้เป็นสีเบจนะครับตัดสลับกับสีดำแต่ตัวเพดานเนี่ยก็จะเป็นสีเบจเหมือนกันเพื่อเพิ่มนะครับเพื่อให้เราคนที่นั่งอยู่ข้างในเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่แคบจนเกินไปถ้าเป็นสีดำเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเราอึดอัดรู้สึกว่าหัวเรารู้สึกติดๆหรือเปล่าแต่พอมันเป็นสีขาวเป็นสีสีเบจสีโป่งอย่างเงี้ยครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเออมันไม่ได้อึดอัดภายในมันดูโล่งสบายนะครับ และสีนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่าออกไปในโทนสีน้ำตาลหรือสีเหลืองอะไรอย่างนั้นนะครับมันจะออกไปในโทนสีครีมอย่างนี้มากกว่าทำให้ตัวรถเนี่ยดูสว่างและดู high-end มากยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนของที่นั่งฝั่งหลังกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากตัวประตูก่อนเลยนะครับตัวประตูเนี่ยตรงที่จับประตูนะครับก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับผมแล้วก็ตรงขอบตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบโครเมียมเช่นกันแล้วถัดลงมาข้างล่างเนี่ยตรงที่วางแขนนะครับตรงนี้ในช่องจับตรงไฟตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวไฟ ambient light นะครับส่องสว่างอยู่ซึ่งอันนี้เนี่ยสามารถปรับได้ทั้งหมดสิบสองเฉดสีนะครับผมแล้วก็ตรงส่วนตรงกลางนี้นะครับ ก็จะมีที่พักแขนพร้อมกับที่วางแก้วน้ำอีกสองแก้วซึ่งในส่วนของตัวตรงนี้เนี่ยผมได้อธิบายไปแล้วเมื่อกี้นะว่ามันเป็นช่องนะครับเอาไว้หยิบของได้เราก็สามารถเปิดได้เลยดัน ดันได้เลยนะครับผมเพื่อที่จะเปิดนะครับผมเดี๋ยวมาพูดถึงการใช้งานบ้างดีกว่าว่าเฮ้ยข้างหลังเนี่ยมันใช้งานได้จริงไหมแล้วมันหัวติดหรือเปล่าขาติดหรือเปล่า จี แอล เอ มันเล็กไปหรือเปล่าเห็นมีคนบอกว่า จี แอล เอ เนี่ยข้างหลังมันแคบมากเลยนะครับนี่โอเคนี่ผมขึ้นมานั่งให้ดูเลยว่าผมเนี่ยสูงเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับน้ำหนักก็เกือบร้อย นะครับเนี่ยนั่งหัวเหลือนะครับผมไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ขาเหลือ อันนี้คือเบาะที่ปรับไว้สำหรับใช้งานจริงนะครับ ไม่ได้ว่าดันขึ้นไปเพื่อที่ให้ดูว่าขามันไม่ได้ติดนะครับ นี่เหมือนเท่ากันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ขาเหลือนั่งสบายๆนะครับผมก็ในส่วนของตัวข้างหลังเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของที่นั่งฝั่งคนขับกันเลยดีกว่า ไป ผมก็มาถึงที่นั่งฝั่งคนขับแล้ว ก็มาดูในส่วนของตัวแผงประตูก่อนนะครับ มันก็จะใกล้ๆเคียงกับตัวฝั่งของฝั่งข้างด้านด้านหลังนะครับ แต่ว่าที่ไม่เหมือนกันเนี่ย มันจะไม่เหมือนตรงตัว Memory นะครับ ที่นั่งสามตำแหน่งพร้อมกับที่ปรับเบาะนะครับ ตรงนี้ อันนี้เนี่ยจะได้ทั้งคู่หน้าเลยนะ แล้วก็ตัว central lock นะครับผมที่อยู่ในข้างฝั่งคนขับ ที่ปรับกระจกแบบไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับผม ส่วนตัวพวงมาลัยนะครับผมเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับโอเค ในตัวส่วนของเกียร์เนี่ยก็จะเป็นเกียร์มือนะครับ อยู่ฝั่งขวาของตัวพวงมาลัยนะครับ สามารถปรับปรับตรงนี้ได้เลย พวงมาลัยมี Paddle Shift นะครับ ตรงนี้ ช่วย ถ้าเป็นในตัวของตัว สองห้าศูนย์ เนี่ย จี แอล เอ สองห้าศูนย์ เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะวัสดุมันจะดีกว่านะครับผม แล้วก็ตัวเบาะอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะได้เป็นตัวของตัว เอ เอ็ม จี นะครับ เป็นเบาะสปอร์ตนะครับ แต่อันนี้เนี่ยเบาะนี้เนี่ยสำหรับคนที่แบบว่าใช้งานสบายๆ ไม่ได้ซีเรียสว่ารถเราจะต้อง เอ เอ็ม จี ต้องเป็นเบาะซิ่งเบาะแบบสปอร์ตอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เนี่ยซึ่งเบาะตัวนี้เนี่ยมันนั่งสบายมากๆเลยนะครับ ตัว ความขนาดความกว้างของเบาะอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าตัวเบาะสปอร์ตนะครับผม ถ้าใครชอบแบบความสบายอะไรอย่างนี้เนี่ย แล้วก็ไม่ได้ขับรถแบบว่า เน้น performance ขนาดนั้นนะครับ เจ้าตัว จี แอล เอ สองร้อย เนี่ยก็ตอบโจทย์มากๆแล้วนะครับผม ไล่มาต่อที่ตัวกลางหน้าจอตรงนี้นะครับผม ก็จะมีตัว Navigator นะครับ ตัว Radio นะครับ วิทยุ Media ตรงนี้นะครับ เข้าไปก็สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์บลูทูธได้นะครับผม คือถ้าเล่นนะบอกเลยว่าเล่นได้ทั้งวันนะครับ ไม่หมดนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับ ของเล่นเขาเยอะมากๆนะครับผม ถัดลงมานะครับผมในส่วนของตัวช่องแอร์นะ ช่องแอร์นี่ก็จะเป็นแบบกลมๆนะ คล้ายๆกับตัวท่อไอเสียของเครื่องบิน ซึ่งมันดูสปอร์ตมากๆ บวกกับไอตัวแผงคอนโซลตรงนี้เนี่ยที่มันคล้ายๆกับลาย Kevlar เหรอ จะเรียกว่า Kevlar ก็ไม่ได้ มันเป็นลายอะไรไม่รู้แต่ว่ามันดูพรีเมียมและดูสวยมากๆเลยนะครับ มันเหมือนจะขรุขระเหมือนจะไม่เรียบนะ แต่พอลูบไปเนี่ยมันเรียบเป็น feel สัมผัสที่มันเรียบหมดเลยนะ แล้ว feel สัมผัสของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้างบนอะไรพวกนี้เนี่ยเขาเป็นแบบวัสดุแบบ soft touch หมด มันให้ feeling ที่ดีมากๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวให้ดูนะครับ ให้ดูตัว วารันตีนะครับผมของตัวรถนะครับ นี่นี่นะครับคู่มือวารันตีนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยว่ารถคันนี้นะครับ เหลือวารันตีถึงตอนไหนนะครับ นี่นะครับผมให้ดูกันชัดๆเลย นี่ตรงนิ้วผมนี่เลยนะครับผม ปี สองศูนย์สองสาม นะครับ อย่างที่ผมพูดไว้เลยไหมรถใหม่ๆ จิ๊บๆเลยนะครับผมวิ่ง สองหมื่น กว่ากิโลเมตร วารันตีเหลือยาวๆอีก สอง ปีนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าตัว จี แอล เอ สองร้อย กันหน่อยว่าเขาใช้เครื่องยนต์อะไรนะครับ ขนาดเท่าไหร่นะครับไป ครับผมสำหรับเครื่องยนต์ของเจ้า จี แอล เอ สองร้อย Urban คันนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซีซี นะครับ หรือตีเป็น หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นั่นเอง ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงบิดนะครับผม ซึ่งรถตัวนี้เนี่ยเป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ เป็นเกียร์ เจ็ด สปีดนะครับผม เดี๋ยวเราอยากจะให้ดูความสมบูรณ์นะครับของตัว ห้องเครื่องยนต์ตรงนี้นะครับว่ามันเดิมขนาดไหนนะครับ ไม่มีการโดน ไม่มีการชนนะครับ น็อตยังไม่มีการไขเลย ให้ดูว่ามันใหม่อย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ แต้มสีเดิมๆโรงงานนะครับ อยู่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 ทุกจุดเลยนะครับ นี่ก็แต้มสีเดิมๆโรงงานนะครับผม ใหม่มากๆ อยากรู้นะว่าใหม่ยังไง มาดูตัวจริงได้เลยนะครับ ที่เต็นท์ วันทูออโต้นะครับผม เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ให้ดูอะไรเยอะนะ เดี๋ยวผมจะไปลอง feeling ในการขับและว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าใช้งานกับรถไซส์ขนาดขนาดนี้นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ประมาณนี้เนี่ยมันเพียงพอหรือหรือยังนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปลองกันหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับไปคือเจ้าตัว จี แอล เอ เลยเนี่ยผมได้เคยรีวิวไปแล้ว แต่ถ้าจำไม่ผิดนะ คันที่เคยรีวิวไปเนี่ย มันจะเป็นตัว เอ เอ็ม จี แต่คันนี้เนี่ยเป็นตัว จี แอล เอ สองร้อย นะครับ ซึ่งภายในเนี่ยมันดูโล่งสบายมากกว่าจริงๆ มันดู รู้สึกว่าพอมันเป็นสีเบจตัดสลับบนล่างอย่างนี้เนี่ย มันทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูกว้างขึ้นจริงๆนะครับ แล้วก็เวลาขับเนี่ยมันตัวมันดูสว่าง มันดูไม่มืดไม่ทึบนะครับ เดี๋ยวลองเหยียบหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ เราพูดถึงเรื่องเสียงนะครับ เสียงที่ภายนอกที่เข้ามาเนี่ย ก็ถือว่าเงียบในระดับหนึ่ง แต่ถ้าไปเทียบกับตัวรุ่นพี่อย่างพวก จี แอล ซี อะไรอย่างเงี้ยมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยเรื่องความเงียบนะครับ ใครที่กำลังหารถไซส์ประมาณนี้อยู่นะ บอกเลยว่า จี แอล เอ ตอบโจทย์มากๆนะครับ ยิ่งเป็นราคานี้ด้วย เลขไมล์เท่านี้ด้วย ผมเหมือนได้รถใหม่นะครับ คุ้มนะครับ คุ้มกว่าไปออกรถป้ายแดงแน่นอนนะครับ โอเคครับ ก็วนกลับมาถึงแถวหน้าเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปสรุปราคานะครับ ที่หน้าเต็นท์กันอีกทีหนึ่งนะครับ ไปเดี๋ยวไปเจอหน้าเต็นท์เลย เป็นยังไงบ้างครับกับการรีวิวเจ้า Mercedes-Benz GLA สองร้อย Urban Facelift ดับเบิลยู หนึ่งห้าหก ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับ ราคาที่เต็นท์ วันทูออโต้เสนอขายนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าพัน บาทนะครับผมได้ยินไม่ผิดนะครับ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้นะครับ รวมส่วนลดไปให้แล้วนะครับ เฉพาะคนที่รับชมจากช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับ เจ้าตัว จี แอล เอ สองร้อย คันนี้นะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หกเจ็ดสี่ ห้าแปดแปดห้า หรือ ไลน์ แอท วัน ทู ออโต้ นะครับ จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ คอยรับโทรศัพท์และคอยตอบไลน์นะครับ ให้กับลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สามารถทักเข้ามาได้ตลอดเลยเวลาเลยนะครับเต็นท์ วัน ทู ออโต้ นะครับผมตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ อยู่ตรงข้ามกับสมาคมชาวปากใต้นะครับ ก่อนถึงเนติบัณฑิตนะครับ มองมาซ้ายมือนะครับ จะอยู่ข้างสะพานกลับรถเลย เห็นป้าย วัน ทู ออโต้ ตัวใหญ่ๆนะครับเต็นท์ วัน ทู ออโต้ นะครับ เปิดให้บริการทุกวันนะครับ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ไม่มีวันหยุดเลยนะครับ ตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาเลย ถ้าใครสนใจมาหลังเวลาการทำการนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาบอกกันก่อนได้นะครับ เรายินดีที่จะอยู่รอรับลูกค้านะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเรา วัน ทู ออโต้ ด้วยนะครับผมทั้ง สาม ช่องทางเลย YouTube Facebook TikTok นะครับ ทั้ง สาม ช่องทางชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับ วัน ทู ออโต้ สะกดง่ายๆนะครับ โอ เอ็น อี เลขสอง เอ ยู ที โอ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน วัน ทู ออโต้ ซื้อรถมีคุณภาพ ขายรถมีคุณธรรม สวัสดีครับ
รถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คัน ตั้งแต่รถบ้านและรถพรีเมียมเราก็ทำ และยังมีไฟแนนซ์ที่รอเซ็นเพราะอนุมัติไว ไม่เกินชั่วโมงรวดเร็วบริการและฉับไว ไม่ว่าลูกค้านั้นจะติดอะไรนะ วัน ทู ออโต้พร้อมดูแลทุกเคสไป ไม่มีรถประมูลรถทุกคันมีเล่มทะเบียน คุณภาพเท่านั้นทีมขับรถของเรายังเซียน ไม่มีหมกเม็ด ไม่มีตีเนียน ชัดเจนตรวจสอบได้ไม่มีผิดเพี้ยน รถทุกคันที่ผ่านจาก วัน ทู ออโต้ เป็นรถที่มีคุณภาพเพราะวิ่งไปไม่กี่โล รถยนต์รถเบนซ์รถ บี เอ็ม วอลโว่รถตู้เอาผาดไปยันกระบะวีโก้ รถดีรถมีนะต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้น วัน ทู ออโต้นี่ไม่มีข้อยกเว้นรถบ้านแท้ๆนะแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์รถดีรถมีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆเอาทุกจุดเน้นเน้น วัน ทู ออโต้นี่ไม่มีข้อยกเว้น รถบ้านแท้ๆแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่รับซื้อเราก็มีกระบวนการ และมีทีมงานดูแลรถอย่างเชี่ยวชาญเมื่ออาชีพดูแลก็ส่งมอบบริการทำสีขัดเบาะแถมให้อีกหลายรายการรถที่ วัน ทู ออโต้ มีการันตีซื้อคืนเต็มจำนวนหากรถเราไม่ดีตรงตามสภาพขายของที่ดีๆบอกเอาไว้เลยว่าชนหนักเราไม่มีไฟไหม้หรือน้ำท่วมแน่นอนเราไม่มีมีแต่รถดี ฟิกแมนการันตีจากญี่ปุ่นรับประกันเครื่องเกียร์แอร์ดีและ จี พี เอส บริการตลอดปีไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนเราไม่มี มีแต่รถดีดีฟิกแมนการันตีจากญี่ปุ่นรับประกันเครื่องเกียร์แอร์ดีและ จี พี เอส บริการช่วยเหลือตลอดปีรถดีรถมีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้น วัน ทู ออโต้นี่ไม่มีข้อยกเว้น รถบ้านแท้ๆแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์